เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมทั้งวันทั้งคืน ผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลย นั่นก็คือ UGPhone เป็น cloud phone นะครับ เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่ง ใครอยากฟาร์มชิลๆออกมาดูหนังฟังเพลง YouTube เหมือนเปิดคอมไว้ที่บ้าน UGPhone แค่วันละ แปด บาทประหยัดค่าไฟด้วย โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยรับเพชรอีก สี่แปดแปด หรือจะเอาไปลดอีก สามสิบห้า บาทก็ได้ T T I C C C หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย การจะได้หก ออฟ เจ็ด ออฟ แปด ออฟ ตรงเนี้ยทุกช่องอ่ะ โอ้โหหนึ่งในเท่าไหร่ไม่รู้นะ สี่สิบแปด ออฟลอง หนึ่งใน สี่สิบแปด แล้วเราต้องการตรงหมด มันจะเป็นความน่าจะเป็นเปิด Excel ก่อน ว่าเราจะต้องการรูนตรงหนึ่งชิ้นเนี่ย ความน่าจะเป็นจะเป็นเท่าไหร่ แค่ออฟรองนะ คิดแค่ออฟรองอย่างเดียวนะ มันอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่ง เราอาจจะมี มากกว่านั้น เราอาจจะต้องการหก status เจ็ด status รองอะไรเงี้ย ที่เราโอเคกับมันนะ เออห้าในสี่สิบแปด แล้วก็สี่ในสี่สิบเจ็ด แล้วก็สามในสี่สิบหก แล้วก็สองในสี่สิบห้า แล้วก็หนึ่งในสี่สิบสี่ เพราะว่าถ้าเราต้องการครั้งแรกสุดเนี่ยมันจะมี สี่สิบแปด choice สี่สิบแปด choice เนี่ยเราอาจจะต้องการสักห้า choice จาก สี่สิบแปด มันก็จะกลายเป็น ห้า ใน สี่สิบแปด แล้วก็ สี่ ใน สี่สิบเจ็ด มันก็จะเหลือแค่ สี่สิบเจ็ด ออฟ เออ แล้วก็ สาม ใน สี่สิบหก สอง ใน สี่สิบห้า หนึ่ง ใน สี่สิบสี่ แล้วก็เท่ากับ ตอนนี้คูณกัน โอ้โห ศูนย์จุดสี่อยู่ดีวะ สภาพ อืม นี่คือความน่าจะเป็นที่เราจะได้รูนที่ตรงทั้งหมด จริงๆมันมีคนแชร์ใน Discord เราเนาะนะ นินล่า มันก็เกิดจากการคำนวณอย่างเงี้ยแหละครับ มันตรงไปตรงมาอยู่ คณิตศาสตร์อะไรเกมนี้ ROX อะแต่นี้มัน เจ็ด เจ็ด ก็คือออฟสีทอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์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  ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เนี่ย perfect rune ที่สีทองนะที่นินล่ามันคำนวณนะแต่ที่ที่ผมคำนวณก็คือสีฟ้า ยาก ฉะนั้นถ้าเราต้องการรูนที่ตรงหมดเลย เราต้องซื้อรูนทั้งหมดกี่ชิ้นน่ะ ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพื่อนๆต้องซื้อเป็นหมื่นๆ เอารูนหนึ่งล้านอันมาตียังได้แค่ ศูนย์จุดห้าแปด อยู่เลย ยากมากๆ เกมนี้ไม่ไหวหรอกครับ มันน่าเล่นไหมล่ะ มันน่าทำไหมล่ะ เจออย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะท้อกันอีกอะเอาคณิตศาสตร์มาคำนวณ เอา statistic มาโชว์ให้ดูอะ เพราะอย่างนี้มันคือสถิตินะครับ มันคือความน่าจะเป็นมันคำนวณได้อยู่แล้ว เจออย่างนี้เข้าไปก็โอ้โห น่าจะท้อกันฉะนั้นใครที่ได้รูนห้าช่องตรงหมดเนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้ว ถ้าจะเอาละเอียดที่สุดเพื่อนๆเอาไปลองคำนวณดูก็ได้ มันไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการรูนออฟลองเนี่ยมีทั้งหมดกี่ออฟ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปหาร สี่สิบแปด ตัวเลขข้างบนคือจำนวนที่เราต้องการ แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมด ก็คือ สี่สิบแปด พอเราเลือกไปหนึ่งช่องปุ๊บ มันก็จะหายไปหนึ่ง มันก็จะเหลือ สี่สิบเจ็ด ความน่าจะเป็นที่เราจะได้ เรามาดูคำนวณหวยกันรูนตรงห้าช่องสีฟ้ากับหวย อันไหนยากกว่ากัน อันนี้หวย อันนี้รูน อ่ะ หวยหนึ่งในเก้าเฮ้ยหนึ่งในสิบหวยมีหก อันนี้ศูนย์ หกตัว อันนี้ศูนย์ห้าตัว หวยง่ายกว่าว่ะ แต่รูนเราอาจจะใช้ได้มากกว่าไงเราไม่ต้องการเลขนั้นเป๊ะๆเราอาจจะแบบมีแปดในสี่สิบแปดก็ได้ถ้าหวยมีหกเลข ออกได้ศูนย์ถึงเก้า หนึ่งในสิบดูหวยยังง่ายกว่าเลยวะ